ปัญหาตะไคร่น้ำนะครับ ที่หลายๆ คนอาจเจอปัญหาเมื่อถึงเวลาฤดูฝนครับเนี่ยนะครับเมื่อเกิดน้ำขังก็จะทำให้ตะไคร่เนี่ยครับขยายตัวในบริเวณพื้นปูนทำให้เกิดการลื่นได้ง่ายเวลาเดินเนี่ยนะครับใช้โซดาไฟครับซองละ 60 บาท ในการ เมื่อฝนตกทำให้ตะไคร่เนี่ยอืดขึ้นมาใช้โซดาไฟครับเนี่ยครับโรยเข้าไปเลยครับ เมื่อโซดาไฟโรยลงไปแล้ว ก็จะทำปฏิกิริยากับตะไคร่น้ำครับ โดยที่เราฉีดน้ำเพิ่มเติม เมื่อโซดาไฟละลายแล้วครับ จะกัดกร่อนตะไคร่น้ำเราไม่ต้องขัดให้เสียเวลาครับเนี่ยครับ เมื่อโซดาไฟละลายก็จะกำจัดตะไคร่น้ำเนี่ยนะครับ พื้นก็จะโดนกัด โดยตะไคร่น้ำก็จะหายไปนะครับเนี่ยครับเมื่อพื้นแห้งครับมาดูครับตะไคร่น้ำได้หายไป โดยไม่ต้องเสียแรงขัดครับ ท่านใดที่มีปัญหาเกี่ยวกับตะไคร่น้ำอยู่บนพื้นปูนก็ใช้วิธีนะครับ เพื่อป้องกันการลื่น ถ้าใครชื่นชอบโปรดช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามคุณสำราญสวัสดีครับ